ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีบ้านทรงปั้นหยา ซึ่งหน้าบ้านก็จะมีแบบเป็นลายดอกจิกให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ โครงสร้างเป็นไม้เต็งนะคะ ตัวฝาบ้านก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวบ้านกันเลยนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ได้ประมาณ 70% ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนเลย ค่ะเสาบ้านก็จะเป็นเสากลมนะคะ สูง 1 เมตร ความสูงของบ้านก็อยู่ที่ 1 เมตรนะคะ กระเบื้องหลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะมีบันไดทางขึ้นทั้งหมด 5 ขั้นบันไดนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีราวบันไดทั้งสองฝั่ง ค่ะขึ้นมาแล้วก็จะเจอระเบียง หน้าบ้านก่อนนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้มีอยู่2ห้องนอนนะคะ ค่ะด้านหน้าบ้านก็จะเป็นลายดอกจิกนะคะ ตรงนี้ ค่ะจะมีระเบียงหน้าบ้านต่อเชื่อมไปตรงซุ้มศาลา ค่ะบ้านหลังนี้มีซุ้มศาลานั่งเล่นด้วยนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดาน ตรงซุ้มศาลานะคะ จะเป็นหลุมแปดเหลี่ยมใยแมงมุมนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้มี2ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องนอนก็จะกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตร50นะคะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ได้ประมาณ 70% ค่ะอันนี้ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ ฝาบ้านก็จะเป็นฝาเฟียม ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ อยู่สูง 1 เมตร มี 1 ซุ้มศาลานั่งเล่น มี 1 ระเบียง แล้วก็ 2 ห้องนอนนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ช่วยกดแชร์ กดไลค์ และกดติดตาม